เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปลาเข็งใหญ่ด้วยครับ
โฆษณาขายอันนี้
โอ้ย อีพ่ออีแม่ปลาเข็งด้วยนี่
ใหญ่เครื่องใน
เอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเข็งเด้อนี่โมเมนปลานิ่น ตอนซ่อนดิ มาแล้วปลาเจ้านี่ ปลาเจ้านี่มาอีกแล้วนี่ ปลาข้าวก็มี
อันนี้มาปลาข้าวด้วยกันไหมนี่
ปลาข้าวปลาปึ้ง เฮ้ยละวันนี่ มีตัวนี้บ่
กินของเลย
ผมโลด
ว่าน่าด่าไปเลยแบบบ้านจะโคตรออก
ปลาข้าว
ของขายบนละบ่สีบ่น่ะ บนหน้าด่างเนาะ
งามเนาะนะ
งามผู้เห็ดเนาะ
ภาพบรรยากาศตลาดสดเขื่องในเด้อครับยามเช้า ก่อนที่โรคโควิดจะระบาดรอบสองนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปลาเข็งใหญ่เด้อครับ
โฆษณาขายอันนี้
โอ้ย
ในเฟซในไลน์ให้แน่
อีพ่ออีแม่ปลาเข็งด้วยนี่
ใหญ่เขื่องใน
เอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเข็งเด้อนี่บ่แม่นปลานิล ตอนซ่อนดิ เดี๋ยวแม่น พูดปลาเข็งปลาเข็ง
ปลา ไม่จำ เอาโลนึงอ่ะ
ฮัลโหลหนึ่งครับป้าครับ ครัวน้ำบ่ท่านแล้วครับผม คนครัวบ่อยู่ ปลาแผ่เบิดเรียบร้อยครับผม
เอามาร่วมกันเมื่อวัน
ปลาคอหน้าด้วยครับเด้อ ปลาแพก็มี
เจนพันได้
บ่ได้ไล่สด ไล่เงินสด เหมือนเดิม โอ้
ลงไปหอดใส่นอกบาท
ฝีมือแห้ง
ลงให้มันได้ขายเด้อถ้าลงไม่ได้ขาย
ฝีมือการคั่วครับ สุดยอดเลยโอ้ล่องว่องไว มื่อนี้ปลาหลายคักมื่อนี้ ปลาคอนโดก็มีครับผม ปลาคอนโด ขายดิบขายดี ปลารสตัวใหญ่ๆ ใส่ปลาก็มีเด้อครับเด้อ ใส่ปลาซ่อน นี่ปลาเสื่อม โอ้ปลาข้าวไปแล้วครับปลาข้าวเหลือตัวเดียวก็รอ เออ ให้ซิมพร้อมบ่ แม่ค้าใจดีแต่ว่าให้ซิมพร้อม หนูก็หมดแล้วตัวนี้ ทีมงานนี่หาหนูอย่างเดียว โอ้ยป่านางงามตัวนี้ งามงาม แท้แล้วแม่ กบสีเหลืองทองคำก็มีตัวนี้ แล้วแล้วครับ กบก็มีเด้อพี่น้องนี่กบแบบสายพันธุ์ใหม่บ่มีหนัง
อันโลจักบาทละแนวนี่ อันนี้ดิ
พอซื้อของเพิ่นอยู่เด้อนี่โลละ100ปลาหมึกแม่น้ำซี่เด้อครับนี่ กุ้งแม่น้ำก็มี หนูนา ปลาย้อนปลาย้อนครับพี่น้องปลาย้อน อันนี้ปลาปึง ปลาปึงปลานิ่น <laughs> ปลาอย่างน้อนี่คืองามแท้นอนี่เนาะ ปลาขบพี่น้องเอ้ยนี่เป็นตาต้ม โลจักบาทละเอ้ย350เป็นตาต้มเนาะ เมื่อแต่ตัวแม่ บ่อยู่ในรถบ่แม่ ปลาเข็งหน้าเฮาเด้อครับนี่ ปลาไหลก็มี
ปลาไหลมันแต่สา
ปลาสาครับ ปลาดุกกะเหลืองอุ้ยหุย ปลานิ่นกะโตใหญ่ๆ ปลาคอก็งามครับ ปลาแพก็อยู่โอ้แม่ค้าบ่ต้องพูดถึง <laughs>
ความผู้หายอยู่นี่
อยากหัวปลาไผ่นอคือเอาปลาลูกคอกมาขายนี่นอ
หมดเท่านั้นปลามิมก็มีเด้อครับปลามิม
ผู้ใดจะเอาปลามิม
ปลาเสื่อมปลารสปลาย้อนใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่
เอาเด้อเขาไม่เทียบปลาขายบ่หมดปลา
อันนี้ปลาเครื่องเด้อครับพี่น้อง
เอาโล7 ขีด 100
เอ้ยอย่างงามปลาเครื่องเฮา แม่เตี้ยปลาสดเด้อครับเด้อ
ขายบ่หมดสิไปขายบุญบั้งไฟ
ตลาดเกลือ
ปลาเน่าแล้วว่ะ
บุญบั้งไฟนี่เรา
น้องงัวพี่น้องน้องงัว
น้องเงือน้องเมีย
ปลาข้อตัวใหญ่ๆ โอ้ยแมงดาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ป้าโถ หัวหน้าช่อง
ตั้งให้มันแล้ว ไปรอดไปจันไป
โคตรมีฮอดกุ้งวะนี่กุ้งเต้น ทุกคนพร้อมใจกันใส่หน้ากากนะครับ เยี่ยมมากเลย